สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมนะครับ ที่ คอกของอบต.ฤทธิ์นะครับ หลายท่านก็คงจะ ได้ชมกันมั่งแล้วนะครับ หรือได้ทราบชื่อกันมั่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝ่าย Channel ชัยมงคลก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เข้ามาถ่ายในคอกของอบต.ฤทธิ์นะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผม เป็น ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ท่านไหนที่ สนใจนะครับที่จะ ถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชม มาชมนะครับ ควาย เหล่ากอดีๆใหญ่ๆนะครับ วันนี้ครับอบต.ฤทธิ์ยืนอยู่นี่ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
นี่คืออบต.ฤทธิ์นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ หลายท่านเห็นในโซเชียลแล้วนะครับ
ครับ
ขออนุญาต เปิดหน้านิดนึงครับ เปิดหน้านิดนึงให้ท่านผู้ชมได้ชมหน้าก่อนครับ
เออ ครับ
หน้าตาหล่อๆ
ครับ
เอาเดี๋ยวเอาแมสออกแป๊บหนึ่งครับ
อ่าครับ
นี่คือหน้าอบต.ฤทธิ์นะครับโอเคปิดไว้ครับทีนี้ปิดไว้
ครับ ครับ
เอาละ วันนี้ขออนุญาต อยากจะทราบประวัตินะครับ ของแม่ หลักๆ อยู่ตอนนี้มีกี่แม่ครับตอนนี้ครับ
มีอยู่8แม่ครับ
8แม่เนาะ
ครับ
แม่หลักผมเห็นแม่มีอยู่3-4แม่คือแม่ใหญ่ๆเนาะ
คือ ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่แอครับ
ชื่อแม่แอร์ใช่ไหม
ครับ
แม่แอร์เนี่ยพอจะบอกได้ไหมว่าให้ลูกไปกี่ตัวแล้ว
โอ้โหลูกนี่จำไม่ได้แล้วพี่แต่ก็หลายตัวแล้วพี่แต่ที่ไปมันที่มีชื่ออยู่ก็คือไม้ทองอ่ะ
ครับ แล้ว ไม้ทองเป็นเพศ
เมียครับ
เมียเป็นลูกของแม่แอร์
ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ไปอยู่
กับเสี่ยเบิร์ด
กับเสี่ยเบิร์ดใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่รู้ว่า
สอมิตรวันน่ะ
เขาจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเนาะ
ครับ
ก็คือแม่แอร์เนี่ยเป็นแม่ของไม้ทองเนาะ
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่แอร์เนี่ยครับ
สูง150กว่าๆครับพี่
แล้วแม่แอร์นี่ เป็นแม่ของ เจ้าโชคใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นแม่ของเจ้าโชค แล้วก็คำแก้ว
คำแก้ว
ครับ ที่อยู่สุรินทร์น่ะ
คำแก้วเป็นเพศเมียเนาะ
เพศเมียครับ
ตอนนี้ไปอยู่สุรินทร์เนาะ
เอ้ยไปอยู่นู่นอุดร
อ๋ออยู่อุดร
ครับ
อ๋อส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่เนี้ย
55กว่ามั้งพี่
โอ้โห 55กว่านะครับ
ครับ ลองดู
ใหญ่มากเลยหนาแล้ว เหล่ากอไปยังไงมายังไงครับแม่นี้
มันเป็นของเหล่ากอมันเป็นของลูกแม่เดือน เหล่าของตะแกะครับ
เป็นลูกของแม่เดือน
ของ ครับเหล่าตะแกะ
เหล่าของตะแกะ
ลาดยาว
แล้วไอลักษณะของเหล่าของลุงแกะนี่เราจะสังเกตตรงไหนง่ายสุดครับ
มันก็สังเกตยากครับพี่ดูผมดู
เหรอเห็นหลาย
พันธุกรรมนะ มัน
คอกบอกว่าเราสังเกตตรงหู
ครับหูมันจะบิดหน่อยไงหูครับเนี่ยหูมันอ่ะ
หูจะบิดใช่ไหม อ๋อ
ครับ
คือปลายหูนี่เนาะ
ครับปลายหูเลยมันจะบิด
อ๋อปลายหูจะบิดนะครับ ผมสังเกตเห็นแม่นู้นยิ่งบิดใหญ่นะครับพับเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ เนี่ย
ก็แม่นี้มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหอยู่ตั้งแต่เด็กเลยนะพี่
เหรอ
ครับ
โอ้โห
ผมไปซื้อเข้ามา15,000เนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับตัวเนี้ย ราคาเริ่มต้นเลยโอ้โหตอนนั้นก็ แต่เขาก็ให้เราเยอะเลยนะ
อ๋อ
ให้คุณเราเยอะ
มาให้ลูกที่นี่กี่ตัว
โอ้โหหลายตัวแล้วพี่จำไม่ได้เลยนะหลาย ไปอยู่อุดรเป็น แล้วตัวผู้ที่ไปอยู่กับเสี่ยวิทยาก็มีครับ
อ๋อ ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มองในคลิปไม่รู้จะเห็นว่าใหญ่หรือเปล่าแต่ผมดูสดๆเนี่ยโอ้โหตัวนี้150เกือบจะแตะ160แล้วครับ
ครับ
เกือบจะแตะเลย
อ่า
เป็นแม่ของเจ้าโชคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าโชค
ตัวนี้ ครับ ครับ
ตัวนี้คือแม่ของเจ้าโชค เป็นเหล่าของ
แล้วแกะ
ลุงแกะนะครับ เหล่าของลุงแกะเลยตัวนี้
อ่า
ให้ลูก ไปอยู่หลายที่นะครับลูกก็ดังลูกก็
ครับ
มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับมีไปอยู่ฟาร์มดังๆหลายแห่งนะครับนี่คือแม่ของเขาเลย
ครับ
ชื่อแม่แอร์เนาะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปชมอีก
ตัวไหนครับ
แม่ ไปชมเจ้าโชคก่อน
อ่าครับครับ
แต่ เจ้าโชคนี่จะเป็นลูกของแม่แอร์นะครับ
ครับ
ตัวนี้คือเจ้าโชคนะครับตัวนี้โอ้โห ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับเจ้าโชคนี่
ผมไม่เคยวัดนะทีนะพี่ น่าจะสูง160กว่า แต่10กว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ผมว่า60ไม่อยู่หรอกครับเพราะว่า อย่างอบต.สูงเท่าไหร่นะ
160ครับ
160ใช่ไหม
ครับ
ลองยืนตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ สูงกว่าครับ เจ้าโชคสูงกว่า เจ้าโชคสูงกว่า ก็น่าจะมี170บวกแน่นอนตัวนี้นะ
ครับไม่รู้ที่ผมไ
ผมว่า 170บวกแน่นอนครับ
ม่เคยวัดสักทีไง
อายุเท่าไหร่ครับเจ้าโชคนี่
เกือบ5 ขวบแล้วครับ
เกือบ5 ขวบแล้วเนาะ
ครับฟันแท้สองคู่
เขา ให้ลูกอยู่ใน ข้อนี้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็มีอยู่5-6 ตัวแล้วมั้งพี่
อ๋อที่เกิดมานะ
ครับ
อยู่ในท้องมีไหม
มีครับตอนนี้อยู่ในท้องยังมีอยู่ ที่ออกมาแล้วที่เห็นเนี่ยใช่อย่างนั้นเลยนี่ก็ใช่ลูกเขาเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็ใช่เนาะเป็นเพศเมีย
ครับ ครับ
ดูขาครับดูขาแข้งขานี่โอ้โห
เล็บไม่ได้แต่งนะพี่
ได้ไม่แต่งเนาะ
ครับ
โอ้โหสั้นกลมใหญ่ครับ ดู กระดานเขานี่น่าจะประมาณคืบหนึ่งพอดี
ไม่รู้ว่าพี่ก็ลองวัดดูครับ
คืบหนึ่งนะครับนี่
ใช่ เดินหน่อยดิเดินหน่อยลูก เดินหน่อย
ยังไม่เคยรีดใช่ไหมครับ
ยังเลยครับ
อ๋อก็มีแต่ทับจริงเนาะ
ครับผสมจริงอย่างเดียว
ก็มีคนเอามาเรื่อย
มีครับ
ใช้เป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่นี่มากี่ปีละ
เพิ่งได้ เกือบ2 ปีแล้วพี่
ที่เริ่มทับเนี่ยนะ
ครับ
2 ปี ก็แสดงว่าปีหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นลูกเจ้าโชคเกิดมาโตเป็น อายุประมาณสักขวบกว่าๆก็เริ่มเห็นแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับที่เขามาผสมนะ
ของคนอื่นที่เอามาผสมนะ
ครับ
คงต้องมีแล้วนะครับ ท้ายสูงมากเลย
ครับ
โอ้โหดูที่นะ แล้ว ยังจะใช้เจ้าโชค เป็นพ่อไปอีกกี่ปีครับเนี่ย
ก็ผมว่าจะใช้ไปอีกสักพักนึงอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเห็นว่าลูกเขาเกิดมาเยอะแล้วก็มันก็จะ
ใช่ผสมกันเองไง
มันชมกันเองอะเนาะ
ใช่ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนใหม่
อ๋อ เตรียมไว้ยังครับเตรียมพ่อพันธุ์ไว้ยังครับ
โอ้เตรียมแล้วครับ
ตัวไหนครับที่ว่าจะเตรียมไว้
ออกไปข้างไหนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ตัวนี้ไหม
ไม่ใช่ครับ นู่นอยู่นี่นะพี่เฮ้ยใช่เหรอเออใช่ป่ะ ตัวเล็กเนี่ยเอาไปต่อ เออตัวเล็กเนี่ยเฮ้ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับเป็นลูกของแม่ไหน
ตัวนี้ครับเป็นลูกของแม่ดาวครับ
เป็นลูกของแม่ดาว แม่ดาวอยู่นู่นเนาะ
ครับ
เป็นลูกของแม่ดาวแล้วพ่อตัวไหนพ่อทับ
ลูกสาวออกดิ พ่อเจ้าโชคครับ
พ่อก็เจ้าโชคเนี่ยนะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ออกไปที่ โอ้โห
มีชื่อไหมครับตัวเนี้ย
ยังเลยเนี่ย จะชื่อไอ้ดีกีหรือลวงเข้าดีเนี่ย
<laughs>
พอเจ้าของก็ติดเหล้าจังเลย
สวยมากเลยขวัญชัดเจนเลย
ครับ
ตรงกันดิ้งมานี่เลยนี่คือลูกเจ้าโชคนะครับที่
อ่า ครับ
อบต.ฤทธิ์จะเตรียมไว้เป็นพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่ถึง3 เดือนเลยพี่
เหรอ
ครับ
ไปเราไปทางโน้นกัน
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่หลีกเลยนะ
แล้วแม่นู้นชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่มิมครับ
แม่มิม
ครับ
แม่ไหนที่ว่าเป็น
ไม่ได้เลยดิ
แม่ไหนที่ว่าเป็น แม่ของกระทิงภู่
นี่เนี่ยครับ
แม่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับท่าน ผู้ชมอาจจะเคยได้ยินนะครับพ่อที่ว่าชื่อกระทิงภู่นะครับ เกิดที่นี่ใช่ไหมครับพ่อไอ้กระทิงภู่เกิดที่นี่
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือแม่ของกระทิงภู่นะครับส่วนสูงนี่160ถึงไหม
ใช่ครับ กว่าจะกว่าแต่มั้งพี่
ผมว่า60กว่านะ
อ่า
ตัวนี้ เป็นเหล่ามาจากไหน
ว่าเราของลุงแกะอีกอ่ะ
นี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเหล่าของลุงแกะนะครับตัวนี้มีดูทรงเขานี่มีเชื้อ จับอยู่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกพี่ก็เขาแม่เขาจะกว้างกว่า
เหรอ
ครับ
เห็นเขาทรงเขาออกจะออกไปข้างหน้าเงี้ย
แต่ไม่แต่ แต่ไม่ใช่มูล่าพวกอะไรไม่มีเชื้อผสมเลย
คือไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้โห เป็นควายเก่าโบราณจริงๆครับ
ครับ
อันนี้คือชั้นเหล่า ชั้นที่ลุงแกะเคยเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ย
ครับแม่เขาเคยเลี้ยงแต่ลูกเขาไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ
เขาขายไป
แม่ของแม่นี้นะ
ครับ
ลุงแกะเคยเลี้ยงพูดง่ายๆเนาะ
ครับใช่ใช่พี่
แต่ตัวนี้ลุงแกะมันเป็นชั้นลูกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยง ใช่
อ๋อเป็นชั้นลูกนะครับ
ครับ
เป็นแม่ของกระทิงภู่ชื่อแม่อะไรนะ
ไม่มิ้มครับ
แม่มิมนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โห10 กว่าแล้วครับ
10 กว่าแล้วเนาะ
ครับ
กระทิงผู้นะครับ
น่ะดูลูกเขา
โอ้ตัวนี้ใช่ลูกเขาไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพ่อเขาตัวไหน
พ่อเขาเจ้าโชคอ่ะ
เจ้าโชคกันนะ
ครับ
ใหญ่แน่ตัวนี้ใหญ่แน่
ใหญ่ๆพี่
ชื่ออะไรครับตัวเนี้ย
ยังไม่ไอ้แจ็คพอตครับ
เจ้าแจ็คพอต
ครับ
อายุเท่าไหร่
1 ปีกว่าๆครับ
1 ปีกว่าๆนะครับตัวนี้ใหญ่แน่นอนตัวนี้โอ้โหดูเขาที่ไหน
อ่าครับ
เขากลางเลยตัวเนี้ย นี่
นี่เจ้าแจ็คพอต
ครับเป็นลูกของแม่อะไรนะ
แม่มิ้ม
แม่มิม
กับเจ้าโชค
จะบอกว่าเป็นน้องของกระทิงภู่ก็ได้
ใช่ครับ
น้องกระทิงภู่นะครับผมคือแม่เดียวกัน
ใช่ใช่ครับ
แต่เป็นลูกของเจ้าโชคนี่คือพ่อนะครับตัวเนี้ย
ครับ
แม่นี้ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
โอ้ ห้าหกตัวแล้วมั้งพี่ แต่ขายไปที่อื่นหมดนะ
เหรอ ตอนนี้อยู่ในท้องมีไหม
มีครับตอนนี้กำลังท้องอยู่
ท้องจากเจ้าโชคกันนะ
ครับ ถ้าใครสนใจติดต่อเลย
จองได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้จองไม่ได้เลยไม่จอง
เห็นปะ
ต้องรอให้ออกก่อน
มาดูว่า
ครับ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้โหจำไม่ได้แล้วเพราะผสมกันเองเราก็ไม่เห็นนะ
<laughs> ประมาณสัก5 เดือนได้ไหม
กว่าแล้วมั้งพี่
5 6 6 7 เดือนแล้วนะดูท้อง
ดูนะ ครับ
กลางแล้วอะท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากจะ ได้เหล่าอะไรก็มาดูนะครับ ประมาณสัก6-7 เดือนนี้ก็นับไปอีกสัก3 เดือนก็มาดูกันว่า
ครับ
แม่มิ้มจะ ให้กำเนิดวันไหนนะครับ
อ่า
เป็นเพศอะไร
ครับเพราะ
นะครับ นี่
ผสมจริงไม่เหมือนผสมเทียม
ครับผม
เราจะไม่รู้
นี่คือแม่ของกระทิงภู่นะครับ
ครับ
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเกิดที่นี่นะ
ใช่ครับ
ไปอยากที่นี่นะกระทิงภู่นะ
ครับ
แล้วแม่นี้ล่ะ ชื่อแม่อะไรครับ
อ๋อแม่ดาวครับ
แ
ดาวไหม
ม่นี้ชื่อแม่ดาวนะครับ โอ้โหแม่นี้นี่
อืม
แม่นี้หูพับชัดเจนนะครับนี่
ครับ
ก็ใช่เหล่าลุงแกะไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ เห็น นี่ครับหูพับอย่างนี้เลยนะครับ
เนี่ยดูหูเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเหล่าลุงแกะเขาส่วนใหญ่เขาก็จะสังเกตหูนี่แหละครับ
ครับ
มีหูบิดมีใบบิดมีหูพับแบบนี้แหละครับ เนี่ย อย่าลูกอย่า
อ๋อเหรอ
โอ้มันคือตัวใหญ่แต่บนละเฮ้ยบ้า ตาด
แข้งขาดีพี่
แข้งขานี่ครับนี่ ควายเหล่า เก่าๆสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะไม่ทิ้งเลย ดูเล็บดู ขาดูหนังนะ
ดูแจ้งๆเลยพี่ ดูนี่เลย
มา
ดาวยุทธ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชม มือใหม่นะครับ ที่ อยากจะเห็นควายเหล่าของลุงแกะ ผมเองก็เพิ่งเห็น วันนี้แหละครับ ที่ว่าหูบิดหูพับนี่นะครับ
ครับ
ดูใหม่ครับดูใหม่ดูหูใหม่ นี่นะครับ พับแบบนี้ บางตัวก็อาจจะมาพับแบบนี้นะครับอาจจะพับนิดนึง
อ่า
นี่ หน้าใหญ่ครับ หน้าใหญ่ ส่วนสูงเท่าไหร่นะแม่นี้
แม่นี้ใกล้ๆ160อะพี่
ใกล้ๆ160แล้วโลกเขาที่ มีชื่อเสียงมีไหม
มันไปอยู่กับผมขายให้ยายกุ้งไปแล้วพี่ ขายให้ยายกุ้งนางไปแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้
เนี่ยนะ
เขาเปิด6 ล้านอยู่
ลูกอะนะเป็นเพศอะไรครับ
ครับ เพศเมียครับ
เป็นเพศเมีย
ครับ
ใหญ่กว่าแม่ไหม6 ล้าน
มันก็ ใหญ่ครับเพราะมันเท่าแม่เนี่ยตอนนี้แต่เป็นควายนางนะพี่
แล้วลูกที่ว่าเปิด6 ล้านเป็นพ่อไหน
พ่อของไอ้กระทิงภู่ครับ
เหรอ
ครับ
คือกระทิงภู่ทับตัวนี้
ครับ
อ๋อ มาทางนี้แป๊บหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับมีหลายตัวนะครับแต่ว่าวันนี้จะนำเสนอให้ท่านได้ชมแค่3แม่นะครับแล้วก็เจ้าโชค เพราะว่าเป็นควายที่ มีชื่อเสียง เจ้าโชคเนี่ย ถึงจะเป็นควายที่ไม่ได้รีดน้ำเชื้อนะครับแต่ว่าเป็นควายที่มีชื่อเสียงนะท่านที่ มียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับเข้ามาถ่าย แล้วก็เจ้าโชคอบต.ฤทธิ์นะครับอาจจะ ได้ยินชื่อนี้นะครับอบต.ฤทธิ์ก็คือเด็กท่านนี้แหละครับเนี่ย แล้วก็เจ้าโชคก็คือนี่แหละครับยืนอยู่นี่แหละ เป็นควายที่ทำให้ หลายๆท่านนะครับที่อยากจะ เอาแม่นะครับมาทับจริงตอนนี้ก็ยังรับทับจริงอยู่เนาะ
ครับครับ
รับทับจริงอยู่นะครับ ใหญ่จริงๆครับ ส่วนสูงเนี่ย170บวกไม่รู้บวกเท่าไหร่ น้ำหนักประมาณตันเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เลย
<laughs> เมื่องานประกวดมันยังไม่ได้เอาไปโชว์ใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ไปโชว์ครับ
เอาละครับปล่อยเข้าไปเถอะ
อ่า
ใหญ่จริงๆ
เนี่ยธรรมชาตินะพี่
ครับ ทับ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยเราทับแบบไหนเราทับกี่ครั้งถ้าเขาเข็นมาเนี่ย
ประมาณ สักสองครั้งสามครั้ง
สองครั้งอะนะ
ครับ ครับ
ก็คือเข็นมาปุ๊บเนี่ยก็ทับสองครั้งก็คือ กลับได้เลย
อ่า ครับ เพราะผมไม่มีสถานที่ฝากเลี้ยง
เท่าไหร่ เท่าไหร่ทับ
ครับ5,000ครับ
5,000นะ
ครับ
สองครั้งเนี่ยก็คือติดแน่แหละครับติดแน่นอน
ถ้าไม่ติดก็มีรอบใหม่ไงตอนนี้นะ
อ๋อคือเรารับประกันไหมรับประกันว่าติด
ไม่อะ คือทับสองครั้งเนี่ยครั้งแรกถ้าไม่ติด มาทับได้ใหม่อีกครั้ง
มาทับอีก ก็คือ5,000เหมือนเดิม
ครับเฮ้ยไม่5,000ไงก็ฟรีไงครั้งหลัง
อ๋อก็คือรับประกันนะก็คือรับประกันว่าติดเอาจนติด
ไม่ติด แต่ถ้าสองหนไปไม่ถ้าไม่ติดเดี๋ยวผมก็
อ๋อพอแล้วนะ
ไม่ ครับ
<laughs> ไม่มีคนสามแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยผมเห็นแม่นี้ผมอดถ่ายไม่ได้ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ ในถังเงิน
ถังเงินนะครับอายุเท่าไหร่แม่เนี้ย
2 ขวบกว่าๆครับ
โอ้โห2 ขวบนี่สูง
ครับ
145แล้วมั้งเนี่ย
ไม่แน่ใจนะไม่เคยวัดเลยพี่เนี่ย
ทับไปยังครับเนี่ย
ยังเลยครับ
เป็นลูกของเจ้าโชค
ไม่ใช่อะลูกของไอ้กระทิงผู้ครับ
นี่นะลูกกระทิงผู้นะ
ครับเดี๋ยวจูงไปเลยพี่
โอ้โห ยังมีลูกกระทิงผู้ให้ดูครับท่านผู้ชมครับเราเอาออกไปข้างนอกเลยไปลูกไป นี่ โอ้โหสูงจริงๆเลยแม่นี้ ชื่อแม่อะไรนะ
ถังเงินครับ
ถังเงินนะครับ45 145ไม่ขาดแน่นอน
ครับ2 ขวบกว่า
2 ขวบหน่อยๆ เผื่อ150นั่นแหละ
ครับ
ลูกของกระทิงภู่
ครับ
ยังไม่เคยขึ้นสัตว์หรือว่าไม่ทับ
ยังครับ
โอ้โห
แต่
ถ้าขึ้นสัตว์เนี่ยเจ้าโชคทับได้ไหม
มันก็ผมก็ห้ามไม่ได้ดิ
มันจะ นั่นไหมเลือดมันจะเกี่ยวอะไรกันไหมมันจะไม่ วนไม่อะไรใช่ไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวกันกับกระทิงภู่
มันก็ไม่แน่นะผมก็ไม่รู้นะบางคนก็ว่าเลือดอาจจะชิด แต่เรามันหาพ่อไม่ได้อะ
ผมว่าถ้ามันขึ้นสัตว์นี่มันเราห้ามไม่ทันหรอกผมว่านะ
ห้ามไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหแม่นี่สุดยอด ก็จะเก็บไว้ใช่ไหม
ครับ
นะ <laughs> นี่
เคยเปิดแล้วแต่เขาไม่สู้
ไง โอ้นะครับวันนี้เราไม่ได้มาเปิดราคานะครับท่านผู้ชม อยู่ที่หมู่อะไรนะครับอบต.
อะไรครับหมู่ 3ครับ
หมู่ 3ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
หนองเลือโกนครับ
บ้านหนองเรือโกนนะครับ
ครับ
ตำบล
หนองกลางดง
หนองกังดงนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนี่คือพิกัดนะครับ
ครับ
ท่านที่อยากจะมาชมนะครับมาชมที่คอกที่ฟาร์มก็มาตามนี้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
0904575215ครับ
ครับอบต.ฤทธิ์นะครับโทรมาสอบถามนะครับถ้าท่านจะมาก็โทรมาล่วงหน้านะครับ
ครับ ได้เลยครับ
เพราะว่า ก็ บางทีก็
ไม่
ว่างอยู่ทุกวันไหมหรือว่ายังไง
บางทีก็ไม่อยู่มั่งบางทีก็อยู่
อ๋อเนาะ
ครับ
<laughs> ให้โทรมาล่วงหน้านะครับ
ครับ
จะมาชมจะมา ดูเหล่าดูกออะไรก็โอ้โห มาที่นี่นี่ทึ่งครับอึ้งแล้วก็ทึ่ง
ธรรมชาติเลยครับ
โตด้วยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม เอาละครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับก็ ถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอบต.ฤทธิ์นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
ฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ